ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย AI เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงจากผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ วันนี้มาพบกับดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 ธันวานะคะ เรื่องราวจะเป็นไงไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่หลายคนเริ่มโฟกัสความมั่นคงของชีวิตมากขึ้น ทั้งเรื่องการงานความรักและความสัมพันธ์มีหลายเรื่องที่คุณอยากจะจัดการให้เรียบร้อย และพลังของดวงดาวจะช่วยให้คุณทำได้ดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนเกิดวันอาทิตย์ สัปดาห์นี้ดวงจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ด้านการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ งานโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ เหมือนคุณกลายเป็นจุดสนใจหรือกลายเป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจให้ทำงานสำคัญ คนรอบตัวให้ความช่วยเหลือดี ผู้ใหญ่สนับสนุน มีเกณฑ์ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แม้จะเหนื่อย แต่เป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าได้ผลตอบแทน ทั้งชื่อเสียงและโอกาสในอนาคต ด้านการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างดี มีโชคจากงาน มีรายได้เสริม หรือมีคนช่วยสนับสนุนรายจ่ายอาจมีเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่กระทบภาพรวมนะคะ ด้านความรักคนโสดมีโอกาสได้คุยกับคนที่ตั้งใจเข้าหาแบบจริงจัง คนมีคู่จะมีช่วงเวลาที่เข้าใจกันมากขึ้น แม้จะไม่หวานฟุ้ง แต่ความผูกพันลึกซึ้ง มีอย่างชัดเจนค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวังอาการเมื่อยคอ บ่า ไหล่ จากการทำงานหนัก ถ้ายืดเหยียดนิดหน่อยจะดีขึ้นเยอะค่ะ เลขนำโชคของคุณ เลข 149 จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปต่อกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ด้านการงานค่อนข้างจะเยอะและมีเรื่องให้คิดหลายเรื่องพร้อมกันทำให้บางวันรู้สึกกดดันหรือสับสนกับทางเลือก ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดี เพราะถ้าทำทีละอย่างจะสำเร็จทุกอย่างได้ไม่ยาก งานที่เกี่ยวกับเอกสารการเจรจาการติดต่อคนจะเด่นมากในช่วงนี้ ด้านการเงินมีรายจ่ายเยอะส่วนใหญ่เป็นของจำเป็นเช่น ของใช้ในบ้านค่ายาค่าเดินทาง แต่ไม่ถึงกับลำบาก ถ้าวางแผนหน่อยจะเอาอยู่จนหมดนะคะ ด้านความรักยังไม่ชัดเจนนักสำหรับคนที่คุยอยู่ อาจมีความเงียบหรือทำให้รู้สึกงงๆ แต่ไม่ใช่เรื่องแย่ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ คนมีคู่ระวังคำพูดแรงเกิน โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ด้านสุขภาพให้ระวังอาการปวดหัว เครียดง่าย นอนไม่หลับ พยายามพักผ่อนให้มากขึ้น และอย่าเก็บทุกอย่างไว้เพียงลำพังนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 268 ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เดี๋ยวเราไปต่อกับผู้ที่เกิดวันอังคารในคลิปถัดไปได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารด้านการงาน งานวิ่งเข้าใส่แบบไม่หยุดค่ะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแทบทุกวันแต่โชคดีที่คุณจัดการได้ดีและมีสติ งานที่เกี่ยวกับการเดินทางประสานงาน หรือการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนจะเด่นมากทำอะไรก็คล่องตัวค่ะ แม้จะเหนื่อย แต่ปลายสัปดาห์จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ ด้านการเงินช่วงนี้อาจใช้เงินง่าย เพราะอยากซื้อของสวยๆของดีๆ แต่ไม่มีปัญหาอะไรหนัก แต่ต้องระวังความอยากได้เฉียบพลันเกิดขึ้นนะคะ ด้านความรักเสน่ห์แรงมากมีเกณฑ์ที่มีคนเข้ามา คุยหลายคน หรือมีคนแอบชอบแต่คุณต้องเลือกดีๆ เพราะบางคนเข้ามาแบบเล่นๆ คนมีคู่ระวังอารมณ์ร้อนชนกันนะคะ ด้านสุขภาพเสี่ยงอุบัติเหตุเล็กน้อยเช่นตกบันไดสะดุด ข้อเท้าแพลงควรเดินช้าๆนะคะ เลขนำโชคคือ 357 เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพุธในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงผู้ที่เกิดวันพุธกันนะคะ ด้านการงานงานเป็นระบบและราบรื่นมากกว่าสัปดาห์ก่อน คนรอบตัวให้การสนับสนุนอย่างดี มีโอกาสได้ร่วมงานหรือทำงานเป็นทีมแล้วออกมาดีเยี่ยม งานที่ต้องใช้สมาธิและความละเอียดจะสำเร็จมากกว่าที่คิด ด้านการเงินมั่นคงรายรับเดิมเข้าตามปกติ ไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ถ้าอยากลงทุนเล็กๆน้อยๆสัปดาห์นี้ถือว่าดีค่ะ ด้านความรักของคนโสด มีคนเข้ามาคุยแบบเพื่อนก่อน แต่ดูจริงใจ คนมีคู่ความสัมพันธ์ดีขึ้น พูดคุยกันรู้เรื่อง ไม่ค่อยมีปัญหาใหญ่ ด้านสุขภาพระวังระบบย่อยอาหารท้องอืดกรดไหลย้อน กินเร็วเกินไปอาจมีปัญหาได้นะคะ เลขนำโชคคือ 156 จบแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพฤหัสในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ด้านการงานเป็นสัปดาห์ที่ไอเดียพุ่งแรงมากทำงานได้ดีจนคนรอบตัวทึ่ง งานสร้างสรรค์งานที่ต้องคิดวางแผนหรือโปรเจกต์ใหม่จะออกมาดีมากเลยค่ะ มีโอกาสได้รับคำชมจากผู้ใหญ่หรือคนในทีม การเงินนะคะ การเงินดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนมีโชคเล็กๆ เช่นได้ส่วนลดของแถม หรือได้เงินคืนอย่างไม่คาดคิดนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น คนโสดเริ่มรู้แล้วว่าใครจริงใจ ใครแค่ผ่านมา คนมีคู่มีเรื่องคุยกันแบบเปิดใจนะคะทำให้รักมั่นคงค่ะ สุขภาพให้ระวังภูมิแพ้กำเริบ เจ็บคอหรือมีไข้เล็กน้อย ควรดื่มน้ำให้มากๆนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 247 นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันศุกร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาต่อกับคนวันศุกร์กันนะคะ ด้านการงานของคนวันศุกร์เด่นที่สุดในสัปดาห์นี้ค่ะ งานดีมากมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือคนมาชวนร่วมงานที่น่าสนใจนะคะ คุณจะโดดเด่นในสายงานแบบเฉียบๆเหมือนถูกสปอตไลท์ส่อง คนเห็นผลงานเยอะและเป็นช่วงที่ควรโพสต์งาน หรือคอนเทนต์จะปังมากนะคะ ด้านการเงินดีมากรายได้จากงานออนไลน์ หรือการขายของมาแรงมีเกณฑ์ได้รายได้เป็น พิเศษแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ ด้านความรักคนโสดมีคนเข้ามาแบบตั้งใจและจริงจัง มากกว่าปกติ คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น อาจมีของขวัญหรือคำพูดหวานๆจากแฟนได้นะคะ ด้านสุขภาพให้ระวังความเหนื่อย ความเพลียจากการทำงานหนักพักเยอะๆ พักบ่อยๆนะคะ จะดีขึ้น เลขนำโชคของคุณเลข 389 นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันเสาร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาต่อกันกับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ด้านการงานของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ งานหนักแต่คุ้มมากค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้แรงและเวลาเยอะ แต่ผลงานออกมาดีเกินคาด แม้จะมีความเครียดบ้างแต่คุณก็จัดการได้มีโอกาสได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานนะคะ การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับรอบบ้านครอบครัวหรือซ่อมแซมสิ่งของ แต่ไม่กระทบกับเงินที่เก็บเอาไว้นะคะ ด้านความรัก อารมณ์แปรปรวนง่าย ควรพยายามคุยกันอย่างใจเย็น คนโสดอาจได้เจอคนที่มีนิสัยจริงจังเข้ามาในชีวิตนะคะ สุขภาพของคุณให้ระวังการปวดหลังปวดเอวปวดไหล่หรือกล้ามเนื้อ กายภาพเบาๆจะช่วยได้มากนะคะ เลขนำโชคของคุณเลยคือ 135 จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์และนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะของสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 ธันวาคมนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันนะ กับการไลฟ์สดของมิลิน คุณถามมามิลินตอบให้กฎกติกาง่ายๆค่ะถามหนึ่งคำถามสำหรับคุณและหนึ่งคำตอบสำหรับมิลินนะคะ ที่จะตอบให้กับคุณ แล้วอย่าลืมนะคะ มาเจอกันกับมิลินได้ในวันไลฟ์สดพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้บ๊ายบายค่ะ